สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับพามาอัปเดตแปลงนาของพี่สำรวยนะครับที่ตำบลตาสังอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แปลงนี้นะครับที่เรามาติดตามผลงานกันเป็นระยะระยะมานะครับตอนนี้ข้าวได้สี่สิบกว่าวันแล้ว ใส่ปุ๋ยรอบสองไปแล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ข้าวดีดเราก็มี นิดหน่อยนะครับที่เราเห็นอยู่ นี่ครับฟาร์มเขียวนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
และสามสิบกว่าไร่
ค่ะ
ก็นี่ครับใส่ปุ๋ยรอบสองไป ตอนนี้ก็ฟาร์มอุดมสมบูรณ์นะครับ
อืม
ตัวเบอร์ยี่สิบนะครับ
คือแปลงเนี้ยเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้มีข้าวดีดเยอะมาก
นี่ครับ ข้าวดีดหญ้าวัดวัชพืชทุกอย่างเลยครับ
ใช่ที่เรามาถ่ายทำลง
ใช่
YouTube ในช่วงแรกเนาะ
ตอนนี้รุ่นนี้นะครับดูเรามองคือว่าหญ้าน้อยลง
อืม ค่ะ
แทบไม่เห็นหญ้าเลย จะมีก็มีแห้วหมูทั้งโซนเนี้ยแต่ก็ไม่เยอะนะครับ
อันนี้เราก็ได้หมักย่อยสลาย
ใช่ใช้ตัวตองแปด
ด้วยตองแปดเป็นหนึ่งรอบ
ย่อยลงไป
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาดูผลงานกันว่าสี่สิบวันถ้าเราข้าวดีดมีระดับนี้นะครับข้าวพื้นเราแน่น
อืมข้าวแน่นมาก
ยังไงก็ผลผลิตเราเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ครับอันนี้เราก็มาติดตามดูผลงานนะครับหลังจากการใช้สารย่อยสลาย ตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับเราก็มาตามดูว่าข้าวดีดและหญ้าเราเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ข้าวอายุได้สี่สิบวัน
อืม
เราก็ได้มองเห็นแล้วว่าข้าวดีดและหญ้าลดลงเยอะนะครับ
เหลือน้อยนะลุง
เหลือน้อยครับเราเห็นเนี่ยคือข้าวดีดก็เนี่ยคือใบยาวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อืม
เนี่ย อันนี้ก็เห็นตรงนี้ต้น ต้นหนึ่งนะครับ
ห่าง
คือห่างๆนะครับข้าวพื้นเราแน่นนะครับ
ๆ ใช่ ก็ถือว่า
เนี่ยดูการแตกกอของข้าวพื้นนะครับ
ลดไปเยอะเลย
ข้าวพื้นเราแน่นเลยนะครับเนี่ย
ไหนลุง
เนี่ยครับแตกกอแน่นเลยครับเนี่ย
อย่างนี้ยังไงก็ได้ผลผลิตนะ
นะครับ ใช่ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่นนี้เราจะ ได้ผลผลิตเพิ่มเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ หญ้าและข้าวดีดลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการใช้ตองแปดแค่ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ เราจะได้หาทางออกในการกำจัดข้าวดีดเพื่อผลผลิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ